สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวรถบรรทุกทุกท่านนะครับที่รับชมในช่องของเซลโจ้รถบรรทุกนะฮะแล้วก็สวัสดีพี่ๆที่เข้ารับชม เป็นครั้งแรกนะครับพี่ๆที่เข้ารับชมใหม่นะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ในช่องของเซลโจ้ด้วยนะครับนะโจจะมีอัปเดตเรื่องของข้อมูลรถบรรทุกนะครับไม่ว่าจะเป็นรีวิวหรือข้อมูลต่างๆทุกสัปดาห์นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลดีๆนะครับนะสำหรับคลิปนี้ครับก็จะเป็นคลิปรีวิวอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เอาพี่ใหญ่มารีวิวเลยนะเป็น เอฟ เอ็กซ์ แซด สามร้อยหกสิบ แรงม้าตัวนี้นะครับต่อที่อู่สอสมบัตินะอู่ที่มีชื่อเสียงค่อนข้างระดับแนวหน้าของเมืองไทย นะครับผลงานนะครับไม่ต้องบอกครับเรื่องของความเนียนความสวยงาม รับรองได้อยู่แล้วนะครับอู่นี้ตัวแม่นะครับมาด้วยสเปคนะครับยาวหกเมตรยี่สิบนะครับตามตัวของแชสซีเลยนะครับความสูงนะครับทั้งแม่และลูกอยู่ที่สองเมตรยี่สิบตัวลูกตัวนี้ความยาวลูกค้าขอมาแค่หกเมตรแปดสิบนะครับหรือลูกค้าอยากจะได้ยาวกว่านี้ก็สามารถแจ้งมาได้เราก็สามารถทำให้ได้เช่นเดียวกันนะแต่นี้ลูกค้าเขาใช้งานแค่นี้เขาจึงขอมาแค่นี้นะครับตัวแม่และลูกนะครับเป็นกระบะเหล็กนะครับเป็นกระบะเหล็กข้อเกษตร นะครับกระบะเหล็กข้อเกษตรแผงข้าง แผงข้างสามารถเปิดได้นะครับทั้งแม่และลูกเนี่ยนะครับกระบอกดัมนะครับอยู่ที่สิบห้าตันนะครับทำสีเขียวเหนียวซับนะครับอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆจะเป็นสีเขียวเน้นสีเขียวเพื่อเรียกทรัพย์ตามฮวงจุ้ยของลูกค้า นะครับ นะตัวนี้ติดมาด้วยกับตะแกรงโลงสีนะครับตะแกรงโลงสี นะครับฝาท้ายเป็นเหล็กนะครับด้านบนตอนที่สองที่ถอดสามารถถอดได้เนี่ยเป็นอลูมิเนียม นะครับเพื่อเวลาถอดเข้าถอดออกจะง่ายนะครับไม่หนักนะสามารถทำได้คนถึงสองคนทำได้นะครับชุดล้อชุดตกแต่งเป็นสีเขียวให้เข้ากับตัวรถนะครับเพื่อความสวยงามดูแล้วไปในทิศทางเดียวกันนะครับ อันนี้ลูกค้านะครับเป็นลานรับซื้อพืชผลทางการเกษตร นะครับก็เลยต่อเป็นกระบะ นะครับคอกเกษตรนะอันนี้ที่ลูกค้าเลือกเป็นกระบะเหล็กหนึ่งเลยได้เรื่องของความแข็งแรงคงทน นะครับ นะแต่ถ้าเป็นกระบะอลูมิเนียมนะครับก็จะมีความแข็งแรงเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็จะน้อยกว่าเหล็กนิดนึงแต่ได้เรื่องของความสวยงาม นะครับอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะครับทางอู่สอสมบัติจัดให้มาเป็นสแตนเลสนะครับแบบสวยๆเลี่ยมๆเลย นะการตกแต่งนะครับของคันนี้ชุดหัวนะครับชุดหัวก็เป็นตัวยื่นย้ำกันชนแก้มหน้ากระจกแล้วก็ตัว บังโคลน รวมไปถึง นะครับ เบ้าบันไดชายประตู ชายหน้าต่างอ่าชายกระจกแล้วก็บันกาการน้ำฝนนะครับเป็น ชุบโครเมียมนะครับทำให้รถเนี่ยดูเงาเข้ากับอุปกรณ์สแตนเลสที่ทางอู่ตกแต่งมานะครับมีตะกร้าผ้าใบเป็นสแตนเลส นะฮะชุดหน้าก็ตกแต่งประมาณนี้ครับนี่รถนะถ้าตกแต่งให้มันลงตัวนะครับไม่ว่าจะแต่งน้อยแต่งมากจัดหนักจัดเต็มนะครับรถออกมาสวยอยู่ดีนะครับถ้าเราจับอะไรที่มัน match กัน นะครับจับอะไรที่มันเข้ากันแล้วมองแล้วมันดูไปในทิศทางเดียวกันยังไงมันก็สวยนะครับอันนี้ก็ติดมาด้วยกันไฟหน้านะครับกับโลโก้ของ เอส เอส บี ส สมบัติจังหวัดราชบุรี นะครับอ๋อก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวพี่ใหญ่ของเรา เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์นะครับก่อนจะเป็นตำนานนะตอนนี้ยังเป็นยูโรสามอยู่นะครับถ้าเป็นยูโรห้าแรงม้าตัวนี้จะไม่อยู่แล้วนะครับแต่แรงบิดยังเท่าเดิมนะครับเพราะรถบรรทุกยังต้องการที่ใช้แรงบิดนะครับยังต้องใช้แรงบิดนะแรงม้าจึง ไม่สำคัญเท่าแรงบิดสักเท่าไหร่ นะครับประมาณนี้ครับสำหรับเจ้ารถบรรทุกพี่ใหญ่ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ นะครับนะถ้าสนใจครับสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับดูจากคลิปนี้แจ้งโจ้มาเลยว่าเอ้าดูคันนี้มานะครับแต่ผมอยากจะปรับเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงอยากได้สเปคลูกยาวกว่านี้อยากได้สูงกว่านี้ต่ำกว่านี้นะครับตกแต่งประมาณนี้มาคุยกันได้ครับสอบถามกันได้นะสามารถติดตาม ได้ทุกช่องทางนะครับบนโลกออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มนะครับ YouTube TikTok แฟนเพจนะครับเซลโจรถบรรทุกอีซูซุพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับหรือข้อด้านล่างที่โจขึ้นให้นะครับสามารถกดเข้าไปติดตามได้เลยหรือจะสายด่วนเข้ามาก็ได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ ห้า ศูนย์ เจ็ด หก เก้า ห้า สอง สามารถปรึกษากันได้ครับเรามาคุยกันเรามาหาข้อตกลงทำไงรถให้รถเราสวยนะครับไม่จำเป็นว่าคุยกันครั้งแรกเราจะต้องซื้อเลยนะครับเราคุยกันให้มันจบให้มันรู้เรื่องแล้วรถของเราจบมาเองอย่างคันนี้ครับตกแต่งเล็กๆน้อยๆก็ยังดูสวย นะก็ฝากไปด้วยนะครับนะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับเซลโจรถบรรทุกอีซูซุนะครับ นะก็ขอบคุณพี่ๆนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับนะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะสำหรับที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากติดตามไปด้วยโจ้ลงคลิปทุกสัปดาห์นะครับอย่าลืมมาติดตามกันนะครับสวัสดีครับ